สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์เลยนะครับกดแชร์เลยนะทุกคนฮะกด subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้ผมเอาคันนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะวันนี้นะครับนี่คันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับครั้งที่แล้วที่ผมไปซื้อที่ระยองนะซื้อรถบ้านมานะครับตัวนี้เป็นตัว City นะครับปี สองพันสิบสาม ตัวนี้นะฮะอ่าได้ปี สองพันสิบสาม นะฮะตัวนี้เปลี่ยนโฉมแล้วนะครับได้ปี สองพันสิบสาม นะครับตัวนี้เป็นรถแก๊สเป็น Cng โรงงานครับเป็น Cng โรงงานเลยฮะไม่ได้ติดตั้งมาเองฮะโรงงานก็ทำมาแบบนี้เลยนะครับใครที่อยากได้ใครที่กำลังหาอยู่ฮะคันนี้ผมตัดราคาเงินสดนะฮะมานี่เลยครับ ผมจะรายงานรถให้ทุกคนได้ชมว่ารถคันนี้นะฮะสภาพเป็นยังไงบ้างครับสภาพสดสภาพสวยสภาพต้องมีเก็บงานไหมวันนี้ผมจะให้ให้ทุกคนดูเป็นจุดเป็นจุดเลยนะฮะ ถ้าพูดถึงกันกันชนนะฮะคือกันชนก็มีริ้วรอยนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าไม่ต้องเก็บฮะไฟไม่มีแตกนะฮะไฟก็ถือยังโอเคอยู่ฮะ ฝากระโปรงฮะยังมีรอยนิดหนึ่งนะฮะน่าจะเป็น พวกนกพวกไก่นะขึ้นนะฮะเห็นไหมครับนี่เป็นรถบ้านเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูยางให้ยางตัวนี้ฮะยางตัวนี้จะด้อยสักนิดหนึ่งฮะแต่ว่าก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะแต่เป็นล้อกระทะตัวนี้เป็นตัว S นะฮะอ่า ปี สองพันสิบสาม นะครับนี่ถ้าเกิดว่าใครที่มองประตูฝั่งนี้เห็นไหมครับมีเหลื่อมๆหน่อย คือมีการเก็บงานมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดข้างหน้าดูดีกว่านะครับ อ่ะไล่เป็นจุดๆเลยนะฮะ อ่ะ วันนี้ก็มาแบบชุดสูทนะฮะเพราะว่า ช่วงนี้อากาศหนาวนะฮะ จะออกแนวเกาหลีชนิดหนึ่งนะครับ เกาหลีมีหนวดนะฮะ นี่ดูข้างหน้าเลยครับดูข้างหน้าเลยฮะเห็นไหมครับ ถ้าพูดถึงข้างหน้านะฮะผมเช็คมาแล้วนะครับข้างหน้าได้หน้าเดิมนะครับ อืมได้หน้าเดิมนะครับนี่ ดูตรงนี้นะครับดูน็อตนี่ฮะ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับครับแก้ม แก้มก็ไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับน็อตไม่มีการไขนะฮะเห็นไหมครับ อ่าแต่ตรงนี้นะฮะมีการเปลี่ยนน็อตมานะครับน็อตอาจจะหลุดนะครับนี่ ผมไม่แน่ใจนะฮะไม่แน่ใจว่า รุ่นนี้ไม่ได้ซื้อนานแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่าน็อตตัวนี้อ่ะคือมันเหมือนมันเหมือนกันนะสองฝั่งเหมือนกันนะ นี่ไม่แน่ใจว่ามันมาอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าน็อตสังเกตน็อตตรงนี้ฮะ เนี่ยสังเกตน็อตตรงนี้ไม่มีขยับนะฮะไม่มีขยับนะฝากระโปรงก็ไม่มีขยับนะเห็นไหมครับซุ้มได้ซุ้มเดิมนะครับเห็นไหมครับ นี่จับดูฮะแก้มแก้มเดิมซ้ายขวาแก้มเดิมนะครับ นี่คานนะครับคานถ้ารถชนมานะฮะดูไม่ยากเลยสังเกตตรงนี้เลยฮะสังเกตตรงนี้นี่ ถ้าเกิดชนมาตรงนี้ต้องเก็บงานมาใหม่นะครับนี่ตรงนี้ได้เดิมนะครับเดิมนะฮะสองสองข้างเหมือนกันนะฮะได้เดิมนะฮะตรงนี้ได้เดิมคัสซีสวยนะฮะไม่มีชนนะครับนี่ ซุ้มได้ซุ้มเดิมนะฮะเห็นไหมครับซุ้มเดิมนะครับ นี่ นี่ฮะรถติดแก๊สนะฮะนี่คือเอ่อรถที่เขาติดแก๊สจากโรงงานมานะฮะจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ อ่าโอเคครับผมทุกคนครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ทุกคนดูนะฮะว่ารถคันนี้เครื่องนิ่งไหมแต่ถ้าเกิดมองสภาพข้างในนะครับผมบอกเลยว่ารถอ่า คือน็อตไม่มีขยับนะ แล้วสภาพเครื่องเขาแบบโอ้แบบโอเคเลยน้ำมันไม่มีเยิ้มนะ อ่านี่น้ำมันไม่มีเยิ้มเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ นี่ฮะเห็นเห็นไหมครับบางคนนะฮะบางคนฮะ ผมเชื่อว่าบางคนนะฮะกลัวรถแก๊สนะ กลัวจะมีปัญหากลัวเครื่องจะมีปัญหาฮะแต่ว่าสำหรับผมนะฮะผมไม่เคยกลัวฮะต่อให้ติดแก๊สมาฮะผมดูสภาพเครื่องเลยว่าสภาพเครื่องโอเคไหมแต่ว่ารุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้ผมบอกเลยฮะรถมันติดแก๊สมาจากโรงงานเลยนะเป็นรุ่นของเขาเลยนะฮะปีสองพันสิบสามนะตัวได้ปีสิบสามนะฮะเดี๋ยวราคานะเดี๋ยวผมราคาผมจะบอกตอนจบนะครับ ให้ทุกคนดูรีวิวก่อนนะครับอ่ะ ดูสภาพเครื่องก่อน นิ่งไหม สภาพเครื่องนิ่งไหมนิ่งมากเลยนะ เนี่ยนิ่งมากนิ่งมากเลยครับถือว่า รถคันนี้เจ้าของเขาดูแลดีมากเลยครับอ่าเจ้าของเขาดูแลดีมากเลยนะครับถือว่าเครื่องยังนิ่งอยู่นะฮะข้างหน้านะได้หน้าเดิมนะฮะเห็นไหมครับนี่ เนี่ย ฝากระโปรงก็เดิมนะฮะ สติ๊กเกอร์โรงงานมอกอยู่ครบนะฮะ อ่าถือว่าได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนี่ครับอ่ะชักดูเลยครับ น้ำมันก็ถือว่ายังไม่มีพุ่งนะฮะ ไดสตาร์ทนะฮะ สายพานนะครับ ก็ถือว่ายังไม่มีเสียงดังนะฮะถือว่ายังสภาพถือว่า ใช้งานได้ปกตินะครับ แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ใช้ได้ปกตินะครับ อ่ะ อ่ะรถคันนี้ได้หน้าเดิมนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวไปดูคันนี้แล้วครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เลย อ่ามันจะมีรอยตรงนี้ชนิดหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้สามารถที่จะขัดล้างได้นะครับ นี่ ปิดเครื่องก่อนครับ จะมีตรงนี้นะฮะจะมีตรงนี้ถ้าสังเกตถ้าเกิดสังเกตนะจะมีเหมือนการเก็บสีมานะ ผมมองว่ารถคันนี้ ตรงนี้น่าจะโดนมานะครับอ่ะ ลองมาดูฮะว่ารถคันนี้โดนมาจริงไหมฮะ นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นข้างบนตรงนี้นะฮะลองจับกาวดูนะฮะมันจะนิ่มๆนะฮะมันจะได้เดิมนะ แต่แต่รถคันนี้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนประตูมานะครับแต่ว่ามาจับพอมาจับดูตรงเนี้ยมันจะแข็งมากเลย เนี่ยคือคือเขาเขาเก็บงานมานะฮะเห็นไหมครับแต่เก็บงานมาสวยนะครับ นี่ตรงนี้คือจะแข็งเลยแต่พอมาดูช่วงนี้ได้เดิมอยู่นะนี่ นี่ คือรถอะอ่ะ พอรถมันโดนตรงนี้มานะฮะอ่ะผมสังเกตครับ รถอาจจะโดนมอเตอร์ไซค์จิ้มตรงนี้มานะครับนี่ตรงนี้มานะฮะอ่ะมอเตอร์ไซค์จิ้มมาดูว่าเขาจิ้มแรงแค่ไหนฮะ เราดึงดูยางดูเลยครับดึงยางดูเลยครับ นี่เห็นครับ คือเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะฮะ ถือว่ายังได้เดิมอยู่ฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะสวยนะฮะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจดึงดูตรงนี้ต่อครับเพราะบางทีรถมันโดนชนฝั่งนี้มานะ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเม็ดอาร์ตยังได้เดิมอยู่ฮะเห็นไหมครับ นี่ได้เดิมอยู่ครับนี่ ได้เดิมอยู่นะครับเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้ยังอยู่ครบนะฮะ อ่าแต่น็อตตัวนี้ไม่เคยถอดออกนะสีแต้มโรงงานยังอยู่นะครับ อ่าถือว่าได้เดิมนะฮะวันนี้ดึงดึงเยอะนิดหนึ่งนะเพราะว่าอะไรป่ะครับ พอรถมันโดนสะกิดมาเนี่ยเราต้องดึงดึงดูให้สุดเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดึงดูไม่สุดน่ะ บางครั้งเนี่ยมันโดนเข้ามาถึงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ต้องทำใหม่เลยนะ แต่รถคันนี้ฮะมันโดนแค่ประตูตรงนี้นิดเดียวนะครับโดนประตูตรงนี้นิดเดียวฮะ นี่แต่มีการเก็บสีมาแล้วนะเห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวมาไล่ดูข้างหลังต่อฮะถ้าเกิดฝั่งนี้มันคือไม่ต้องเก็บงานนะ ฝั่งนี้คือไม่ต้องเก็บงานนะสีสันสวยนะครับฝั่งนี้ต่อเลยครับฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับสังเกตอะช้าๆเลยครับเห็นไหมครับฝั่งนี้ได้เม็ดอาร์ตเดิมอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่อาร์ตเดิมอยู่นะฮะเห็นไหมครับ ถือว่าได้เดิมนะฝั่งนี้นะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็เดิมนะครับเดิมนะฮะเดิมนะครับ นี่การใส่ยางก็ไม่ยากนะครับ อ่ะมาดูประตูฝั่งนี้ก่อนครับประตูฝั่งนี้นะฮะมันเชื่อมกับประตูฝั่งนี้นะประตูข้างหน้านะแต่ถ้าเกิดรถมันโดนลูดมานะครับถ้าเกิดว่ารถมันโดนลูดมาเราต้องเช็คประตูฝั่งนี้เหมือนกันนะครับว่าประตูฝั่งนี้มันโดนมาไหม จับดูเลยครับเห็นไหมครับอ่าประตูฝั่งนี้ได้เดิมนะ นี่ได้เดิมนะครับได้เดิมนะฮะประตูฝั่งนี้ได้เดิมนะครับ นี่ก็ถือว่าได้เดิมนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้เดิมนะครับ ยางข้างหลังยางข้างหลังถือยังโอเคอยู่นะครับ อ่ะมาดูข้างหลังต่อเลยครับ มาดูท้ายต่อเลยครับ เอ่อผมดูเมื่อวานก่อนนะครับ ท้ายได้เดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะนี่ดู ไล่มาครับไล่มา นี่ตรงนี้ยังอยู่ครับเห็นไหมครับอ่ะ แล้วสังเกตอีกข้างหนึ่งครับสังเกตฝั่งนี้ฮะฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมครับ ดูรถให้ดูรถให้ดูให้เหมือนกันนะครับดูให้เท่ากันนะฮะเห็นไหมครับไล่มาเลยไล่มาไล่มาฮะนี่สังเกตนะฮะอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวเบนซินครับเอ่อเป็นแก๊สโรงงานนะฮะ Cng ถังนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาครับเพิ่งไปให้วิศวกรเซ็นมานะครับเพิ่งเปลี่ยนถังมานะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่ารถอ่ะ Cng โรงงานนะถ้าเราไม่ตรวจเช็คถังเนี่ยเราไม่สามารถต่อภาษีต่อทะเบียนได้นะครับ มาดูข้างล่างก่อนนะครับข้างล่างนะครับข้างล่างยางอะไหล่อยู่ครบนะโหยางอะไหล่ ยางอะไหล่แทบจะไม่เคยแกะเลยมั้งเนี่ย กุญแจแม่แรงอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับนี่ นี่ นี่กาวของเขานะฮะกาวของเขาเดิมหมดเลยนะฮะสองสองข้างเหมือนกันนะเห็นไหมครับ อืมรถคันนี้ได้สวยมากนะครับได้สดนะ โดนตำหนินิดเดียวนะครับโดนตำหนินิดเดียว ไฟท้ายตัวนี้นะครับไฟท้ายตัวนี้นะฮะ ไฟท้ายตัวนี้จะเปลี่ยนมาแล้วนะครับไฟถ้าเกิดเป็นซิตี้ปีสองพันแปด เก้าสิบนะครับสิบเอ็ดถือว่ายังไม่เปลี่ยนนะฮะแต่พอมันเป็นสิบสองเปลี่ยนนะครับอ่าพอเป็นสิบสามก็เปลี่ยนนะฮะแต่ไฟท้ายจะมีตำหนินิดนึงนะฮะนี่ตรงนี้ ฝั่งซ้ายจะมีไฟท้ายจะแตกนิดนึงนะครับมีตำหนินะครับไฟท้ายแตกนะ แต่ว่าสีกันชนกันชนหลังนะครับ กันชนหลังนะฮะ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับฝากระโปรงถือว่าสียังไม่ สียังสดอยู่นะนี่ สียังสดอยู่นะครับ ฟิล์ม ฟิล์มก็ถือยังใช้ได้อยู่นะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ถือว่าไม่ต้องเก็บงานนะ จะมีหลังคาตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ตรงเสาอากาศนะฮะ อ่า ต้องเก็บงานชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ เก็บงานชิ้นนี้ก็น่าอยู่ประมาณพันห้าครับ ประมาณพันห้าถือว่าไม่แพงนะครับ ถือว่าทำให้สวยได้ครับ อ่า ฝั่งนี้ถือว่าไม่ต้องเก็บนะ มาดูนี่ก่อน มาดูความเดิมนี้ก่อนว่าเดิมไหมนะครับ อ่ะไล่ดูทีละจุดนะครับ นี่ฝั่งนี้ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับ นี่ ดึงดูเลยครับ ดึงดูเลยฮะ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะ นี่ โรงงานเลยนะครับ โรงงาน อ่า ยังไม่มีการเฉี่ยวชนนะฝั่งนี้นะครับ อ่ะมาดูประตูฝั่งนี้ก่อน อ่ะ บอกให้ทุกจุดนะฮะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถสักคันหนึ่งครับ เพราะว่าบางทีรถบางบางทีผมขายตามสภาพนะ ซื้อมาขายไปนะฮะ ก็เหมือนประมาณว่าต้องเช็คนิดหนึ่งนะฮะ ต้องมาดูอีกรอบนิดหนึ่งนะฮะ มาดูเองอีกทีนะครับ อ่ะ มาดูมาลองขับก่อนมาดูก่อนครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ค่อยว่ากันครับ นี่ เม็ดอาร์ตฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะ เห็นไหมครับ ดึงดูเลยฮะ เห็นไหมครับ นี่ อ่า อ่า ฝั่งนี้ได้เดิมนะครับ ฝั่งนี้ได้เดิมนะฮะ ฝั่งนี้ก็คือวันที่ผมไปดูผมก็เช็คมาแล้วนะครับ เพจถ้าเป็นของ Honda City นะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ไม่เคยแกะนะ ได้เดิมๆอยู่นะครับ อ่ะ มาดูประตูฝั่งนี้ต่อครับ ประตูฝั่งนี้นะฮะ ดูไม่ยากเลย มองด้วยตาเปล่านะครับ คือเราสามารถมองด้วยตาเปล่า เรารู้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่รถอยู่กับรถยนต์มือสองนะ มองด้วยตาเปล่าแล้วก็เอาเล็บจิกไปครับ นี่จิกไป นี่ได้ความเดิมนะครับ ได้ความเดิมนะฮะ ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะครับ อ่ะ ฝั่งนี้ถือไม่ต้องเก็บงานนะฮะ ถือว่าไม่ต้องเก็บงาน เก็บงานก็มีเอ่อ มี เอ่อ หลังคานะครับ หลังคานะครับ หลังคาต้องเก็บงานฮะภาษี ภาษีเดี๋ยวไปต่อให้ เพราะว่าเอ่อคือพรบนะครับ ต่อมาแล้วนะครับ แต่ว่าป้ายวงกลมนะครับ มันหายครับ เดี๋ยวผมไปต่อให้อีกทีนะครับอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวผมต่อให้นะครับ ก็ถ้าพูดถึงนะฮะ ถ้าคือถ้าพูดถึงคันนี้คือแบบ ไม่ต้องเก็บงานนะ ก็มีแค่หลังคาชิ้นเดียวนะครับ ถ้าพูดถึงนะฮะ ก็โอเค ถือว่าสภาพสดๆอยู่นะครับ อ่ะ ดูภายในก่อนครับ อ่ะ ภายใน อ่า วันนี้ก็ซักมาแล้วครับ ภายในก็ถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะฮะ แผงประตูฮะ คือ คือ คือบางทีบางครั้งนะแผงประตูตัวนี้คือเราจับบ่อยนะครับ บางทีจับบ่อยมันก็จะมีพวกน้ำมงน้ำมันนะฮะ ถ้าเกิดให้ดีต้องเอาไปซักนิดนึงนะฮะ อ่า ตัวนี้เป็นตัวโลนะฮะ เป็นตัว S นะฮะ แต่ว่ามีแอร์แบ็กนะ เบาะเขาจะเป็นเบาะสีครีมนะฮะ อ่า เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ฮะ ดู ดูข้างบนก่อน ดูเพดานครับ อ่า ดูเพดานครับ เพดานถือว่ายังสวยอยู่นะฮะ ถือว่ายังสะอาดนะครับ รถคันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเจ้าของเขาก็ดูแลดีนะ ถือว่าแบบ ถือว่ารถไม่โทรมมากนะ ดูข้างหลังก่อนครับ นี่ นี่ดูข้างหลังก่อนครับ ข้างหลังฮะ ตรงแผงประตูตัวนี้ฮะ มันก็เหมือนเดิมนะมันจะมีเหมือนคราบน้ำมันฮะ แต่ถ้าถ้าให้ดีถ้าให้สวยอ่ะ ต้องเอาไปซักนิดนึงนะฮะ ภายในถือว่ากว้างนะคันนี้นะฮะ ซิตี้เป็นรถที่น่าใช้นะครับ เป็นรถที่คนใช้เยอะมากเลย เพราะว่าจริงๆวัยรุ่นนะฮะ เอารุ่นนี้ไปแต่งนะครับ ถือว่าแต่งสวยแล้วก็ภายในกว้างด้วยนะฮะ นี่ก็จะมีเบาะเบาะก็จะมีตรงนี้นะครับ คือสามารถที่จะใส่แก้วน้ำได้นะครับ ถือว่ากว้างมากนะครับ คือถ้าเกิดพูดถึงซิตี้ นั่งได้ประมาณถ้าเกิดข้างหลังนะนั่งได้ประมาณสามคนนะ คือแบบคนตัวใหญ่ถือว่ากว้างมากเนี่ยเท้าก็ถือว่าเห็นไหมครับ สามารถที่จะเหยียดขาได้เลยนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่โหนนะครับก็คือสามารถที่แบบ นะผมว่าน่าใช้ฮะคันนี้น่าใช้น่าใช้มากนะครับเป็นรถตลาดที่คน ใช้เยอะนะคนหาเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูไมค์กันดีกว่า มาดูไมค์เลยฮะว่าไมค์ตัวนี้ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เห็นเขาบอกว่านะครับเจ้าของเขาบอกว่าไมค์อันนี้เป็นไมค์แท้นะอ่า แต่ถ้าถามว่าความรู้สึกของผมนะฮะผมก็ ถามว่าเชื่อไหมผมก็ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะอ่า แต่จริงๆก็ต้องเชื่อนะเพราะว่าเจ้าของเขามาเขาบอกอย่างนั้นฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะมันจะมีแบบนี้ครับ มันจะมีดำๆนิดนึงนะครับคือแบบคือจับบ่อยอะเนาะเดี๋ยวเช็คไมค์ดีกว่าครับ อ่าไมค์ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกฮะอย่างที่ผมรีวิวนะฮะก็อยู่ที่แสนกว่านะครับ นี่ ไมค์ตัวนี้นะฮะไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก นะครับถือว่าไม่เยอะนะแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อ เป็นคนทำรถนะฮะก็จะมองว่าถ้าเกิดว่าซื้อจากเต็นท์เนี่ยก็จะต้องมองว่าเอ๊ะรถคันนี้ไมค์ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ทำไมพวงมาลัยมันร่อนเนี่ยฮะสังเกตไหมครับ พวงมาลัยมันร่อนนะก็ถือว่า อืมยังสงสัยอยู่แต่ว่าถ้าพูดถึงสภาพแบบ เอ่อหลายๆอย่างฮะมองหลายๆอย่างก็ถือว่าโอเคยังพอเป็นไปได้นะครับอ่าเพราะว่าซื้อมาจากเจ้าของนะฮะนี่ เครื่องก็ถือว่านิ่งมากเวลาสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมเช็ค เดี๋ยวผมเช็ค rack พวงมาลัยให้นะครับ rack พวงมาลัยถือว่าไม่มีดังนะฮะเห็นไหมครับเวลาหมุนนะถือว่าไม่มีดังนะถ้าพูดถึงถ้าเกิดว่าเราแบบไปลองขับรถเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเช็คพวงมาลัยหมุนเงี้ย มันจะดังกลึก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 แสดงว่าพวกช่วงล่างพวก rack พวกอะไรเนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะ ระบบแอร์นะครับระบบแอร์ถือว่าเย็นนะฮะ ถือว่าเย็นนะฮะปกติเลยนะครับ นี่ถือว่าเย็นนะฮะแอร์ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเกียร์ให้นะครับเกียร์ของรุ่นนี้นะฮะถ้าถ้าพูดถึงนะปัญหาก็ไม่ค่อยจะมีนะฮะอ่า เดี๋ยวผมลองให้ดีกว่าครับเกียร์นะฮะพูดถึงไม่มีกระตุกนะเห็นไหมครับ ถือว่าโอเคสมบูรณ์นะไม่มีกระตุกนะตัว อาร์ นะฮะอ่ะมาตัว D เลยครับ อ่าตัว D ก็ถือว่าโอเคนะฮะเห็นไหมครับ ถือว่าปกตินะแต่ถ้าให้ดีนะฮะทุกคนฮะถ้าให้ดีนะฮะลองขับดีกว่าครับคือคุณมาซื้อรถนะฮะคุณมาดูรถอ่ามาดูหน้างานก่อนนะครับว่าโอเคดูรีวิวเสร็จแล้วเอ่อมาดูหน้างานอีกทีว่ารถสวยไม่สวยลองขับดูอีกทีฮะเอาความมั่นใจนะครับเอาความชัวร์นะครับเพราะบางครั้งซื้อรถอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พ่อค้านะครับถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่ที่ซื้อรถใช้น่ะ มันซื้อไม่ได้ทุกวันถ้าอย่างผมเนี่ยผมเป็นพ่อค้านะผมซื้อรถอ่ะผมซื้อได้ทุกวันครับอ่าถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่เอารถไปใช้เนี่ยเขาซื้อได้ซื้อแค่ครั้งเดียวครับครั้งเดียวก็คือใช้ยาวไปเลยนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนเช็คให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อนะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปลองนิดนึงนะครับแล้วก็ ไปลองดูอัตราเร่งของรถคันนี้ว่ารถคันนี้สมบูรณ์ไหมฮะก่อนอื่นนะครับต้องคาดเข็มขัดก่อนนะครับทุกครั้งเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะ นี่เดี๋ยวตัวนี้ผมแถมให้เลยนะนี่ นะครับ อ่ะก่อนขับรถก็ต้องเอ่อดูกระจกซ้ายขวาฮะให้อยู่ระดับสายตาของเรานะฮะเวลาขับรถฮะอันตรายมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปลองที่สุขุมวิทนะอ่ะ อันนี้ผมใส่เกียร์ดีแล้วครับอ่ะ เดี๋ยวผมเช็คให้นิดหนึ่งนะฮะระบบเอ่อระบบไฟฟ้าฮะ ระบบไฟฟ้าสี่บานนะครับ อ่าใช้ได้ปกตินะฮะขึ้นลงใช้ได้ปกตินะฮะที่ปัดน้ำฝนนะครับ อ่าใช้ได้ฮะปั๊มน้ำอ่าใช้ได้ปกตินะครับ อ่าคอนโซลหน้าสวยมากเลยนะเห็นไหม คอนโซลหน้าสวยมากเลยคันนี้นะครับ ตัวนี้มันดีอะไรป่ะคือมันเป็นตัว S ก็จริงนะฮะคือมันจะมีแอร์แบ็กมานะตัวนี้นะฮะนี่ระบบของแก๊สเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อืม โอเคนะครับเครื่องเสียงฮะ เครื่องเสียงดังนะครับ นี่ เครื่องเสียงก็ถือว่าปกติฮะดังฮะ รถคันนี้ตั้งแต่ซื้อมานะผมว่ารถคันนี้สมบูรณ์นะลองขับให้ดูดูก่อนดีกว่าครับ อ่าถ้าพูดถึงการออกออกตัวนะครับถือว่า ถือว่านิ่มนะถือว่าโอเค smooth นะฮะถือว่าไม่มีกระตุกนะฮะเกียร์ถือว่าสมบูรณ์มากเลยครับอ่ะ นี่นะฮะระบบเบรกนะฮะระบบเบรกถือว่ายังโอเคฮะถือว่าเบรกได้ดีนะฮะเห็นไหมครับนี่ อันนี้รถอยู่ข้างหน้านะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปลองที่สุขุมวิทสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า คือมันได้ถนนกว้างแล้วก็สามารถที่จะลองได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลองระยะสั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับเราต้องเหยียบ speed มานิดนึงนะครับ เพื่อความชัวร์เพื่อความสบายใจของทุกคนที่ทุกคนมาแล้วไม่ผิดหวังไม่เสียความรู้สึกนะครับผมอยากให้ทุกคนที่เอารถไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าเนี่ยผมผมก็อยากให้ทุกคนเอาไปขายได้กำไรนะ อ่าคือสามารถที่จะเอาไปทำกำไรได้อ่าเอาไปขายต่อได้กำไรนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ใช่เป็นพ่อค้าแม่ค้ารถยนต์มือสอง เอารถไปนะฮะต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งรถมันมีเก็บงานนะครับแต่ว่าราคานะครับผมบอกเลยครับว่าราคามันถูกแน่นอนครับยังไงก็ถูกแน่นอนนะฮะเพราะว่าผมขายรถผมไม่ได้ขายเอากำไรเยอะนะครับเพราะว่าผมขายเงินสดอ่าผมเน้นเอาราคาที่แบบว่าไปกันได้นะครับผมไปได้คุณ happy ผม happy อ่าผมอยู่ได้คุณอยู่ได้เท่านั้นพอครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ขอแค่ค่าปลาทูพอแล้วนะ <laughs> โอเคป่ะ ค่าปลาทูพอแล้วอ่าอัตราเร่งของรถคันนี้นะถือว่าโอเคนะครับอ่าถือว่าโอเคเลยนะครับผม confirm เลยว่าคันนี้เครื่องโอเคเลยนะครับ อ่าผมอยากให้ทุกคนมั่นใจว่ารถคันนี้โอเคเลยอย่างอย่างสายอย่างสายตาของผมนะฮะอย่างที่ผมลองอย่างที่ผมมองนะฮะอ่า เดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้นะครับ เดี๋ยวขอลองสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่า ระบบช่วงล่างถือว่าโอเคนะฮะพูดถึงเมื่อกี้นะครับผมข้ามทางรถไฟมา เอ่อการลองช่วงล่างนะฮะถ้าเกิดว่าเราลองรถเอ่อที่ว่าทางขรุขระเนี่ยเราสามารถเอ่อจะฟังเสียงได้ว่าปีกนกโอเคไหมอ่าช่วงล่างพวกลูกมงลูกหมากโอเคไหมแต่ว่าคันนี้ถือว่าสมบูรณ์ฮะอ่ะเดี๋ยวผมไปลองทางตรงให้นิดหนึ่งนะครับว่า อัตราเร่งครับ ของรถคันนี้รุ่นนี้นะครับอัตราเร่งดีไหมนะครับอ่ะระบบไฟเลี้ยวก็ถือว่าปกตินะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุขุมวิทนะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูนะครับอ่า ว่าอัตราเร่งของเขาเป็นไงบ้างครับ อัตราเร่งของเขานะฮะถือว่าโอเคนะฮะตอนนี้ก็ผมก็วิ่งอยู่ประมาณหกสิบอ่าขึ้นมาเจ็ดสิบ แปดสิบนะฮะ แต่วิ่งไม่ได้ไม่ได้เยอะนะเพราะว่ารถมันติดนะฮะรถมันเยอะนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะลองให้นะฮะนิดนึงนะครับ เนี่ยระบบไฟเลี้ยวปกติเลยนะครับใช้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเหยียบนิดนึงนะครับเพราะตรงนี้ก็เป็นไฟเขียวนะฮะ อ่าอัตราเร่งของเขาถือว่าปกติเลยครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับอ่ะ เดี๋ยวเหยียบให้เลยนะครับ อันนี้ร้อยหนึ่งแล้วครับ ร้อยหนึ่งร้อยกว่าครับร้อยยี่สิบนะฮะถือว่าปกตินะฮะไม่มีสะบัดไม่มีอ่าไม่มีสะบัดนะฮะระบบเบรกนะฮะถือว่าโอเคนะฮะ อ่า ถือว่าอัตราเร่งของเขาถือว่าสมบูรณ์นะครับ อ่าโอเค ถือว่าโอเคฮะทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าคุ้มสุดคุ้มนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมบอกราคาเลยดีกว่าครับถ้าพูดถึงครับถ้าพูดถึงเก็บงานที่สวยหน้าเต็นท์ขายอยู่ที่ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบแปดนะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่สภาพรถแล้วแต่ความสมบูรณ์ฮะบางคนซื้อรถไปเนี่ย คือซื้อราคาแพงเอาได้รถสวยนะได้เครื่องดีนะครับได้สมบูรณ์ฮะแต่วันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมขายอยู่ที่ สองแสน หกหมื่น ห้าพัน บาทพอครับนะฮะขอราคาเงินสดนะครับผมครับก็ ซื้อมาขายไปครับไม่มีไม่มีเอ่อไม่มีไฟแนนซ์รองรับนะฮะก็ซื้อมาขายไปก็ถ้าเกิดว่าใครที่รับได้นะครับเรื่องเราของราคาก็ไหวเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับโอเคครับผมทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะกด Subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ